สวัสดีค่ะ โอ้ยลูกค้านะเพิ่ง โพสต์เพจไปเนาะลูกค้าพี่ๆกล่าวว่าวันนี้จะปิดร้านเร็วหนึ่งวันนะคะ <laughs> ลูกค้าลูกค้ามาเจอพอดีพี่ๆเนาะ พี่เขามาเจอแบบว่า ปิดร้านแล้วเหรอครับเห็นในเพจบอกปิดห้าโมง เพิ่งจะมีวันนี้แหละลูกค้านะเห็นมันร้านเงียบๆเนาะพี่ๆร้านมันเงียบๆก็เลยกะว่าเออวันนี้ปิดร้านเร็วสักหนึ่งวันอะไรแบบนี้นะคะอ่าทีนี้มาเจอพอดีกำลังจะปิดล็อกประตูประตูร้านลูกค้า ก็เลยเราเข้ามาดูก่อน เข้ามาดูก่อนพี่ๆเนาะว่าจะยังไงดี ปกติร้านเปิด แปดโมงห้าโมงพี่นะคะมีเอ่อ วันนี้แหละลูกค้าขออนุญาตปิดไวหนึ่งวัน ขออนุญาตปิดไวหนึ่งวันค่ะ พรุ่งนี้วันหยุดนะพี่ๆหยุดทุกวันพุธนะลูกค้าหยุดทุกวันพุธค่ะ หยุดทุกวันพุธ พี่ว่าลูกค้าเขาจะเอาปะน่าจะเอาอยู่เนาะ เมื่อเช้าไม่มีเสียงใช่ไหมพี่ๆโทรศัพท์เป็นอะไรเหรอ โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยมันเป็นปัญหาทุกทีเลยมันเป็นปัญหาตอน iPhone ออกใหม่ทุกทุกทีเลยพี่ทุกปีเลยอ่ะอืม เป็นไงเหรอ พอ iPhone ออกใหม่ปุ๊บนี่เห็นไหมไลฟ์สดเนี่ยเสียงไม่มีเสียงขาดขาดหายหาย <laughs> มันอยากได้ iPhone สิบหกหรือเปล่า เฮ้อ ลูกค้ามันอยากได้ iPhone สิบหกหรือเปล่า อ่า อันนี้รถรถที่ร้านนะพี่ ถอยออกก่อนจ้า เออเอา เอาเอาเออ นี่พี่เห็นไหมนี่ เสียงชัดเนาะแอดมินมีเสียงไหม เสียงชัดไหม อ่ะโอเคนี่ ปิด ปิดหน้าต่างแล้วนะเนี่ยลูกค้า พี่เขาเอาอะไรวะ น่าจะเปลี่ยนยางเนาะ เปลี่ยนยางนะคะยางขอบสิบเจ็ดในฟอร์ดแน่เลย อ่าใช่แล้วยางขอบสิบเจ็ดในฟอร์ดค่ะยางเบอร์นี้ขายดีนะพี่ๆสองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะอืม Bridgestone Bridgestone นั่นเลย เอช ที หกแปดห้านะคะ ฝั่งนี้ Fortuner standby รอพี่ๆแล้ว นะคะพร้อมมากเลยต้องเจอกันวันพฤหัสนะลูกค้าเจอกันวันพฤหัสเพราะว่าพรุ่งนี้ร้านหยุดค่ะหยุดประจำสัปดาห์นะคะ สองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด Bridgestone สี่เส้นหมื่นสี่ห้าร้อยลูกค้าอืมราคานี้ได้ยางสภาพยางคือไม่ต่างจากยางใหม่เลยนะพี่ๆ สี่เส้นเปลี่ยนใส่ให้ด้วยค่ะใส่ถ่วงเปลี่ยนจุ๊บลมอะไรแบบนี้ลูกค้ายางป้ายแดงก็จะรับประกันสองปีค่ะซึ่งสามารถใส่กับรถหลายรุ่นหลายค่ายมากๆเลยนะคะขอบสิบเจ็ดน่ะถ้าเป็นกระบะได้ทุกตัวเลยลูกค้าแล้วก็นะคะเอ่อ ขอบสิบเจ็ดได้ทุกตัว เอส ยู วี เนาะอย่างพวก Fortuner หรือ Isuzu อะไรก็ว่าไปสองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะนะคะขายดีลูกค้า พี่ๆที่ถามหาล้อลีเดอร์มีของไม่มีมีเยอะเลยวันนี้ลูกค้าค่ะนะคะมีลีเดอร์มีลีเจนเดอร์พร้อมให้บริการมากๆเลยนะ พี่ดูลีเดอร์สีสวยมากเลยลูกค้าเนาะมาใหม่ๆเลยค่ะมีห้าหกชุดลูกค้ายางคู่ตัว Bridgestone มิชลินมีนะคะ สองหมื่นเก้าพัน นะแล้วก็มีลีเจนเดอร์ สองหมื่นแปดพัน อะไรประมาณนี้พี่ๆนะคะ เมื่อเช้า อ่าไม่มีเสียงเลยไลฟ์สดไม่มีเสียงเลยเนาะมาเจอกันแป๊บเดียวมาเจอกันช่วงเย็นอันนี้มีเสียงชัดเจนนะพี่ๆถ้าเสียงชัดเจนกดหัวใจให้หน่อยสิลูกค้า จะได้รู้ว่าเอ๊ะมีเสียงชัดเจนนะคะในซีวิกติดจองเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะนัดวันมาใส่อีกทีนึงเนาะไม่น่าเชื่อเลยลูกค้าพอซีวิกมาเนาะ ไปแบบปุ๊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 บปั๊บนะคะซีวิกเป็นตัวรุ่นใหม่ขอบสิบเจ็ดซึ่งสวยลูกค้านะคะ ดูสวยเรียบหรูดูดีมากๆเลยตัวนี้นะคะขอบสิบเจ็ดเนาะออกสปอร์ตก็ออกแนวสปอร์ตก็ช่วยนะคะ สองหมื่นสองพัน อ่ะ สองหมื่นสองพัน รวม turn นะตัวนี้อืมอันนี้เป็นลีดเดอร์ทั้งนั้นเลยลีดเดอร์ขอบสิบแปดโอ้ยมีแต่แบบเลี่ยมๆลูกค้าหานะคะใหม่ๆทั้งนั้นเลย สัปดาห์สัปดาห์ยี่สิบขึ้นแล้วอ่ะลูกค้าสัปดาห์ยี่สิบขึ้นอ่ะสิบหกมีนะคะนี่คือสัปดาห์ยางเนาะอ่ะชุดนี้สัปดาห์ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้สัปดาห์ยี่สิบห้านะคะประมาณนี้ข้างในแต่ข้างในยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมีเนี่ยลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะ พี่ๆมาเลือกได้เลยนะจ๊ะ จี อาร์ จองนะคะ จี อาร์ Sport จองนี่ถ้าเกิดลูกค้าจะมาเนาะให้ทักแชทหาแอดมินเพื่อเช็คสินค้าก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ติดจองทั้งคู่เลย จี อาร์ Sport กับยางสองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด มีของหรือไม่ตอนนี้พี่จะมาวันศุกร์อะไรประมาณนี้ลูกค้าเนาะถ้าเกิดว่าหาของไม่ทันก็จะได้บอกว่าพี่คะตอนนี้มันยังไม่มีสินค้าลูกค้ารอหน่อยได้ไหมแบบนี้เดี๋ยวน้องหาของให้ก่อนนะคะ อุ้ย พี่ๆนี่ไง ลูกค้ามีชุดหนึ่งนะ มีชุดหนึ่งค่ะ มีหนึ่งชุดเลยว่างตอนนี้นะคะแต่วันนี้น่าไม่ทันแล้วต้องมาพี่ต้องมาเจอกันวันพฤหัสเนาะพรุ่งนี้ร้านน้องหยุดค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะรวม turn รวม turn แม็กเดิมของของลูกค้าเป็นแม็กเหมือนกันนะคะก็จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพี่พี่ค่ะนะคะ สรุปสรุปว่าเราได้ปิดร้านไวไหมวันนี้ลูกค้า ปิดร้านเวลาเดิมค่ะ พี่ๆปิดร้านเวลาเดิมแต่ไม่เป็นไรเนาะมีลูกค้ามานะคะ ดีเนี่ยคือ ไม่ไม่ใช่ดีใจว่านั่นนะพี่แต่ดีใจที่แบบว่าคือคาดกันเพียงเสี้ยววินาทีนะคะพอปิดรูดหน้าประตูเสร็จปุ๊บกำลังจะใส่กุญแจนะคะลูกค้ามาจอดเอียดนะรีบลงมาเลยบอกว่าปิดร้านแล้วเหรอครับเออเห็นในเพจบอกว่าปิดห้าโมงวันนี้เพิ่งจะประกาศในเพจแล้วว่าปิดร้านไว้หนึ่งวันนะคะนะคะอ่าดีใจที่แบบว่ามาทันกันนะคะลูกค้างานลูกค้ามาไกลพี่เสียเที่ยวเนาะพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่ามาหลังจาก เนี้ยสิบยี่สิบนาทีเนี่ยคือน้องๆเขาก็ไปซื้อกับข้าวไปนู่นไปนี่แล้วนะคะอืม วันนี้ เงินเดือนออกด้วยลูกค้านะคะแบบเออหนูก็จะเตรียมไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ไงไปซื้อของซื้ออะไรดีใจนะเขาเฮียอุตส่าห์ว่าให้ปิดร้านไว้นะจะไปใช้ตังค์สักหน่อยลูกค้า <laughs> ลูกค้ามาพอดีไม่เป็นไรค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดเออ พรุ่งนี้วันหยุดค่อยไปใหม่ ค่อยไปใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์ดนะคะอันไหนบ้างที่แบบว่า แนะนำพี่สักตัวสิแนะนำทุกตัวเลยลูกค้าพี่พี่ใช้ฟอร์ดขนาดเท่าไหร่อยู่ตอนนี้ พี่ใช้ฟอร์ดขนาดเท่าไหร่อยู่นะคะมีสิบหกขอบสิบเจ็ดนะขอบสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่อันนี้ที่น้องบอกว่ายางขายดีๆนี่มาเติมให้อีกแล้วนะคะสองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้านะพี่นะตัวนี้แนะนำเลยกระบะเดิมๆขอบสิบเจ็ดนะทุกรุ่นทุกค่ายเลยหรือจะเป็นล้อแต่งล้ออะไรก็ดีเนาะพี่เนาะนะคะแล้วก็มี พวก เอส ยู วี พี พี วี Fortuner นะคะ มิว เอ็กซ์ มิว เซเว่น ขอบสิบเจ็ดนี่แนะนำอย่างยิ่งเลย ยาง Bridgestone นะพี่ยางป้ายแดงถอดศูนย์ใหม่มากๆเลยนะคะสัปดาห์ก็ยี่สิบขึ้นแทบจะทุกชุดนะลูกค้าเลือกได้เลยนะคะถ้ามีมีของหลายชุดอยู่พี่มาเลือกได้เลยต่างกันก็คือสัปดาห์ความใหม่ก็คือเหมือนกันหมดเลยอ่ะพี่ๆสี่เส้นนะยางสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะลูกค้าลูกค้าจ่ายราคานี้นะคะได้คุณภาพแบรนด์ชั้นนำเนาะแบรนด์ที่เราคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะคะ Bridgestone อย่างนี้ Dueler เอช ที หกแปดห้าก็คือจะเป็นรุ่นนะคะรุ่นก็คือเป็นรุ่นเฉพาะเลยที่ติดมากับล้อฟอร์ดเท่านั้นนะคะสำหรับ Dueler เอช ที หกแปดห้าก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Bridgestone ลูกค้าขานะคะเพิ่มความแข็งแกร่งทนทานและดอกยางทำมาลักษณะพิเศษมากๆเลยลูกค้าดูดอกยางนะคะดอกยางแบบนี้นะคะก็คือการทรงตัวได้ดีมากพี่ๆค่ะนะคะอ่าดอกยางแบบนี้คือทรงตัวได้ดีมากอ่าร่องกว้าง ไหลกว้างร่องลึกลูกค้านะคะตัวนี้นะ สี่เส้นหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาททนทานแน่นอนทนนะคะทนตะปูไหมไม่ทนลูกค้าเหยียบตะปูก็รั่ว <laughs> ลูกค้าบอกทนตะปูไหมครับไม่ทนลูกค้าอืมนะไปเบียดยางก็แตกได้เหมือนกันนะพี่ๆนะทนทานก็คือการใช้งานนะคะการใช้งานเนาะนะคะอ่า นะพี่พี่สี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเป็นราคาจัดโปรถ้าเป็นแม็กพร้อมยางยิ่งคุ้มใหญ่เลยลูกค้าเพิ่มเงินส่วนต่างอีกนิดนึงลูกค้าได้แม็กใหม่ไปด้วยเลยถ้าเกิดว่าใช้ฟอร์ดนะพี่เนาะมาด้าก็ดีพี่พี่มาด้า บี ที ห้าสิบ นะคะ ถามหา ลูกค้าถามหาไม่ล้อมาด้าไหมครับนะไม่มีเลยลูกค้ามาใส่ล้อฟอร์ดได้ใส่ล้อฟอร์ดแทนได้นะพี่นะนะคะตัวนี้มีเสียงชัดเนาะพี่เนาะนะคะที่ลูกค้าชมอยู่นี้มีเสียงชัดใช่ไหม โอเคนะคะถ้าเกิดว่า <laughs> มีสติกเกอร์ส่งขึ้นนะเสียงชัดนะคะโอเค อันนี้จะคือใส่ Mazda บี ที ห้าสิบ ได้เลยถ้าเน้นใช้งานนะพี่ไม่ได้เพิ่มสีสันในการขับขี่หรืออย่างไรนะคะพี่เอาสิบเจ็ดก็พอเนาะตรงรุ่นเพราะว่าสิบเจ็ดเป็นยาง Bridgestone นะคะอันนี้เชียร์สุดใจเลยพี่นะถ้าเกิดว่าอยากคุ้มใช้งานคุ้มๆเลยนะคะอาถามว่าราคานี้ก็ลูกค้าเนาะ เหมือนซื้อยางแล้วแถมแม็กเลยอะลูกค้าซื้อยางเหมือนซื้อยางแล้วแถมแม็กนะ ราคาดีที่สุดเลยนะคะที่ขายฟอร์ดมานะพี่ๆแล้วก็ขอบสิบแปดเราเป็นไงขอบสิบแปดไม่ดีเนาะน้องเชียร์แต่ขอบสิบเจ็ดดีเหมือนกันลูกค้านะคะขอบสิบแปดยางที่ติดมาเป็น Goodyear Goodyear นะคะลูกค้าเอาของเก่านะมาแลกมา turn มาแลกซื้อนั่นเองขนาดเดียวกันขอบสิบแปดก็จะจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะคือลูกค้าก็จะได้แม็กเป็นรุ่นใหม่นะคะเพราะขอบสิบแปดนะหน้าตามก็คือแบบจะสวยสวยนะคะสวยนี่คือมันมีลูกเล่นลูกค้ามันมีปัดเงาสลับสีดำดำด้านนะคะขอบสิบแปดจะเป็นตัว Next Gen Sport ตัว Wildtrak ตัวนี้เนาะพี่ๆมันก็จะ มีกิมมิคลูกเล่นนะคะเพิ่มสีสันในการขับขี่นั่นเอง ถามว่าราคาหมื่นหกเนี่ยสองสามปีอ่ะสามปีคุ้มไหมพี่ๆคุ้มแล้วลูกค้านะคะใช้งานเนาะ ราคาเนี้ยได้ทั้งแม็กและยางเลยเป็นล้อแท้ล้อเดิมสเปคศูนย์แน่นอนค่ะแข็งแรงทนทานรักษาง่ายนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวถึงรอบเปลี่ยนยางใหม่สามปีสี่ปีเนี่ยเดี๋ยวก็มีล้อรุ่นใหม่ๆมาให้เราเลือกเปลี่ยนดีไม่ดีลูกค้าเปลี่ยนรถใหม่แล้วออกรถใหม่คันนึงรถใหม่ป้ายแดงอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ๆเพราะว่าลูกค้ากังวลว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะหายางเปลี่ยนไปในภายภาคหน้าจะหายางง่ายไหม ถ้ามันเป็นล้อสเปคเดิมๆจากศูนย์ลูกค้าเดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่ๆมาให้เราเลือกเปลี่ยนเนาะพี่ๆค่ะตอนนั้นอย่าเพิ่งไปคิดมันนะ ไม่คิดไม่ได้หรอกน้องพี่ก็ต้องคิดไว้ก่อนเออลูกค้าอย่าเพิ่งไปคิดมันอืม <laughs> ลูกค้าเข้าใจใช่ไหมคะพี่ๆอืมพรุ่งนี้ร้านหยุดนะลูกค้าตัวนี้จะเป็นเอ่อ อ่าอะไรนี่ราคาเท่าไหร่หมื่นหกลูกค้าคุณพี่คุณพี่อรรถพลหนึ่งหมื่นหกพันบาทได้แม็กทั้งยางเลยพี่ไม่น่าเชื่อเลยเนาะลูกค้านี่จะเป็นเอเวอเรสต์ขอบสิบแปดค่ะนะคะเอาของเก่าขนาดเดียวกันมาแลกซื้อนะลูกค้านะคะขนาดเดียวกันมาแลกซื้อขนาดเดียวกันใหม่ขนาดเดียวกันจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอเวอเรสต์ขอบยี่สิบก็จะมีอะไรบ้างนะคะมีนี่สปอร์ตสปอร์ตขายดีสปอร์ตขายดีนะคะนี่จะเป็นตัวขอบสิบแปดนะ อันนี้สองรุ่นนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่สองรุ่นนี้สองชุดนี้อย่างเดียวที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรค่ะก็คือ Stormtrak นั่นเองนะคะที่ไม่ได้ร่วมโปร หมื่นหกพัน นี่จะเป็นเอ่อ Wildtrak ขอบยี่สิบเนาะตัวนี้พี่พี่ ไทเทเนียมก็มีนะไทเทเนียมก็มีจ้ะลูกค้าขา หมื่นหกพัน เท่ากันเนาะ ถ้าเป็นยางขอบยี่สิบล่ะจัดโปรไหมจัดลูกค้าขายางขอบยี่สิบจัดโปรเหมือนกันสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทพี่เอาในชุดไหนเอาชุดนี้ไหม สมมติพี่ใช้ยางขอบยี่สิบอยู่อยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางแม็กพี่ก็รุ่นปีที่แล้วเองอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางได้ไหมได้เลยลูกค้าสองห้าห้าหก สองห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะพี่นะ Goodyear นะคะยางปียี่สิบสี่นี่แหละลูกค้านะคะนี่ ปียางปียี่สิบห้ามาหรือยังครับโอ้ยลูกค้ายังไม่มาอืมตอนนี้ปียี่สิบสี่อยู่ เจ้ายางปียี่สิบห้าที่ไหนมาขายแล้วพี่ก็เนาะอืมนะคะนี่เลยลูกค้ายางนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เส้นสีมีครบชัดเลยไม่รู้พี่เห็นเส้นหรือเปล่านะคะ นะใหม่มากๆลูกค้าพวกนี้จะเป็นล้อถอดก่อนใช้งานจริงลูกค้าถอดก่อนใช้งานจริงคือมีเส้นสีการันตีให้ลูกค้าได้เห็นแน่นอนนะคะทั้งสี่เส้นเลยลูกค้านะ สัปดาห์หนึ่งชุดนี้ยี่สิบเอ็ดนะยางสี่เส้นหมื่นสี่ห้าร้อยลูกค้าเพิ่มอีกนิดนึงนะเพิ่มอีกจี๊ดนึงได้แม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ไปใช้เลยนะคะ อ่ะไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ชอบพี่ชอบแม็กลายเดิมลูกค้าก็เปลี่ยนแต่ยางยางก็มีโปรเหมือนกันหมื่นสี่ห้าร้อยนะคะขอบสิบแปดเหมือนกันขอบสิบแปดก็ยางก็หมื่นสี่ห้าร้อยนะลูกค้าอืม ราคาดีดีนะคะตอนนี้ตอนนี้โอ้อีซูซูใครรออีซูบ้าง ถ้า ไม่ได้มาแจ้งพี่ๆเนี่ยเสียใจนะนี่ นี่ใครรออยู่บ้างมีครบทุกตัวแล้วนะนะจะได้มาเห็นมาครบทุกตัวนะคะตัวนี้เนาะก็จะเป็น X Series มาแล้วนะใครถามหา X Series น้องมีมาแล้วนะคะอ่ะลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะถ้าเป็น X Series เนาะค่ะรวมเทิร์นแม็กเดิมแบบนี้นะคะถ้าเป็นรถรุ่นท็อปก็จะเป็นแม็ก two-tone แบบนี้ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็จะเป็นรวมเทิร์นนะรวมเทิร์นเก่าเนาะถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยนะพี่นะแม็กมาสภาพไหนได้หมดเลยน้องมีอุปกรณ์แถมให้ครบชุดเหมือนเดิมค่ะไม่ว่าจะเป็น ตัวฝาแต่งฝาเลคู่หน้าที่ใส่แทนโลโก้ อีซูนะพี่นะถ้าเกิดว่าเอาไปใส่กับรุ่นก่อน เปลี่ยน gen ใหม่ลูกค้าต้องเอาโลโก้ออกนะหนูมีฝาเลฝาแต่งแถมให้นะคะ สอบถามครับล้อ V-Cross สี่คูณสี่ สี่คูณสี่ ตอนนี้หนูไม่มีเข้าเลยลูกค้า อีซู V-Cross ใช่ไหม มีมีครบทุกตัวเลยพี่ตอนนี้ขาดแต่ V-Cross ลูกค้าโอ้ขาดแต่ V-Cross พี่นะเดี๋ยวหนูพาไปชมไหมเนาะรอแป๊บหนึ่งนะลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะยางติดมาเป็นคือ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะถ้าเป็นตัวสีบอลมีหลายชุดเลยตัวสีบอลลูกค้าจะจ่ายจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้าเกิดว่าพี่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะออกรถใหม่ป้ายแดงรับรถแล้ววิ่งมาร้านก็น่าจะใช้เงินไม่ถึงหมื่นลูกค้าเนาะลองดูค่ะพี่ๆนะ ไปดูขอบสิบแปดซิมีตัวไหนบ้างสิบแปดตอนนี้มีครบเลยพี่ขาดแต่ V-Cross อือขาดแต่ V-Cross รุ่นเดียวนะคะ อันนี้สวยมากเลยเนาะพี่ถ้ามีของเยอะๆสวยๆลูกค้า นี่เลยนะคะ มีครบแล้วเหมือนกัน จะเป็น Z นะคะ แซด พี อยู่ตรงนี้ X Series อยู่ตรงนี้ค่ะนะ แซด พี กับ X Series จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ลูกค้ารวมเทิร์นเนาะเป็นยางปี ยี่สิบสี่ ค่ะ ส่วนตัว Z จะมี สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน เพราะว่ายังมียางปลายปี ยี่สิบสาม นะ แล้วก็ปี ยี่สิบสี่ พี่ๆค่ะ และทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะขอบ สิบแปด สาม รุ่นนี้นะ จะไม่ต้อง milling ล้อแล้ว เปลี่ยนแค่ฝาครอบดุมนะคะมาด้าสอง สี่ สี่รูร้อยใช่ไหมพี่ สี่รูร้อยขอบสิบหกไม่มีเลยลูกค้าหนูมีแต่ยางอ่ะพี่ คุณพี่สุกิตนะคะ หนูมีแต่ยางอ่ะ มาด้าสองพี่ใช้ยางเบอร์อะไรนะคะ ถ้าแม็กพร้อมยางหนูไม่มีเลยพี่ มาด้าสองคือเป็นกลุ่มรถใช้งานเนาะหนูไม่ค่อย ถ้าเป็นล้อเนี่ยไม่นานๆจะมีสักชุดหนึ่งปีนี้น่าจะได้สักสองชุดลูกค้า ต้นตั้งแต่ต้นปีแล้วอ่ะพี่ อืมแล้วไม่มีมาอีกเลยนะคะ นี่คือจะเป็น Z สองโฉม สองพันยี่สิบห้า เนาะยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ X Series นะคะ แซด พี เนี่ยค่ะ แต่ V Cross ลูกค้าทำไงเหรอ พี่รอหน่อยนะ พี่รีบใช้หรือเปล่า V Cross เดี๋ยวก็มีของเข้านะคะหนึ่งเก้าห้าหกสิบ อาร์ สิบห้าโหแย่แล้วแย่แล้วลูกค้าแย่แล้วเพราะว่า ไม่มี ไม่มีหนึ่งเก้าห้าไม่มีหนึ่งเก้าห้าหกสิบ อาร์ สิบห้าหนูมีแต่หนึ่งแปดห้าอีกแล้วพี่ มีแต่หนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้าค่ะ เดตันสี่เส้นห้าพันห้าบอกราคาไว้ก่อนเลย เพราะว่าเผื่อพี่ๆจะ ไว้ตัดสินใจเนาะเป็นภาพประกอบการตัดสินใจค่ะ เดตันห้าพันห้า Dunlop เจ็ดพันนะคะ แล้วก็ ดูก่อนจดมา Bridgestone Bridgestone เอ่อ เก้าพันแปดนะหนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้าหนึ่งเก้าห้าไม่มีเลยลูกค้า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Elegant ค่ะ Elegant มีหนึ่งชุดสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าเลยค่ะ สเปคยางคืออันเดียวกันกับกระบะ Highlander เลยนะ ลูกค้าขายางปียี่สิบสี่ตัวนี้สวยนะเชียร์เป็นพิเศษเลยอะไม่มีไม่มีคนไหนชอบเหมือนหนูเลยอะอืม นะคะ ไม่มีหรอกครับ เพราะว่าน้องน่าจะชอบของแปลก เอ้า ลูกค้าทำไมพูดงี้อะ <laughs> ทำไมพูดอย่างนี้คะมันสวยนะพี่ Elegant นี่แปลตรงตัวก็คือสง่างามลูกค้า สวยจริง ๆ คือมันดูดีเรียบร้อยนะ ดูแบบว่าดูเรียบร้อยลูกค้า สวยอะสวยลึก สวยสวยลึกสวยใน สวยหนึบ อืม เป็นยังไงสวยหนึบนั่นแหละลูกค้า สวยนะ จริง ๆ อืม ตัวนี้จะเป็น Highlander ขอบ สิบเจ็ด แล้วนะพี่พี่ Highlander ขอบเจ็ดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะยางปี ยี่สิบสี่ ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ประมาณนี้ลูกค้า ถ้าเป็นตัวเอ่อ Active นี่ Active มาหลายชุดเลย ลูกค้า จะจองพี่จะมาวันที่ สาม ได้ไหมได้ลูกค้านะคะ มีมีของแล้วมีหลายชุดอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นล้อ MU-X Active ยางติดมาเป็น Dunlop นะพี่นะนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พี่พี่ได้แม็กพร้อมยางเลยลูกค้าเอาอะไรมาไม่คุ้ม นะคะ milling อะไรให้ครบเสร็จสรรพเลย แล้วก็มีฝาดุมนะคะน็อตแท้ศูนย์ครบจบเลยลูกค้า ดูสัปดาห์สิสองสามสองสี่ใหม่มากนะพี่นะคะนะ ตัวนี้ แนะนำแนะนำเลย มิว เซเว่น มิว เอ็ก นะคะถ้าเน้นใช้งานก็สิบเจ็ดกำลังดีค่ะนะคะราคาคือจับต้องได้เนาะพี่เนาะราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ยสองปีไม่มีสามปีคุ้มนะลูกค้าราคานี้ได้ทั้งแม็กและยางเลยเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะจะใส่สิบแปดก็ได้ลูกค้ายางคัมรี่ขอบสิบเจ็ดอ่ะหนูแจ้งโปรเลยนะคะยางคัมรี่ขอบสิบเจ็ด สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ดหนูเพิ่งจะได้หมายสารมาเมื่อเช้าลูกค้าค่ะโอ้ ลูกค้าไม่ใช่หมายสารนะคะ ก็พูดไปเรื่อยหมายสารหมายนะคะหมายจากแบบว่าเฮียเขาสั่งมาว่าอ่าสองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด สี่เส้นนะคะตอนนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เนาะอย่างที่ลงนะคะอย่างที่ลงไปไหนละสัปดาห์เดี๋ยวหนูให้พี่ดูสัปดาห์ก่อน นะคะเป็นยางปียี่สิบสี่นี่แหละพี่ๆอ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะลูกค้าใครเจอในอ่า stream นี้ในไลฟ์นี้นะคะคือ สี่เส้นที่เจออยู่นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะเพราะว่าตอนนี้หนูยังไม่ได้แก้หน้าเพจนะพี่นะปกติหน้าเพจขายที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เดี๋ยวอัปเดตให้ในวันพฤหัสเนาะพี่เนาะเดี๋ยวมาเจอกันวันพฤหัสจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะเพราะตอนนี้ของมีหลายชุดนะแล้วก็ราคาก็โหลดลงมาแล้วสองหนึ่งห้านะคะ Bridgestone Turanza นะพี่นะ Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะคะรุ่นนี้แน่นอนว่านิ่มเงียบนะคะนุ่มเงียบสัมผัสได้ขณะขับขี่ค่ะลูกค้าขาและเบรกระยะสั้นคือดีมากๆเลยตัวนี้นะคะแนะนำอย่างยิ่งเลยนะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทคัมรี่ก็ดีซีวิกก็ได้นะคะแอคคอร์ดก็ด้วยนะซีวิกเนี่ยคือแนะนำเลยถ้าเกิดว่าใส่อะไรนะใส่สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด อยู่ก็ใส่ซีรีส์ห้าห้าแทนได้เลยนะพี่นะถ้าเป็นแม็กพร้อมยางหนูไม่มีเลยอ่ะพี่คัมรี่คัมรี่เป็นกลุ่มรถใช้งานกลุ่มรถใช้งานไม่มีคนถอดนะลูกค้าไม่มีคนถอดเลยนะแล้วรถเก๋งมีอะไรบ้างมี Xpander ใครใช้ Xpander ยกมือขึ้นเลยสูงๆหนูมีหนึ่งชุด เป็นรุ่นใหม่ด้วยโฉมใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเลยลูกค้านะคะเปลี่ยนยางรอบนี้ไม่ต้องคิดมากเลยพี่มาเอาแบบนี้ยกชุดเลยนะลองเช็คราคาดูสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าเท่าไหร่ลูกค้าขออนุญาตมองใกล้ๆค่ะสองศูนย์ห้า ห้าห้าสิบเจ็ดพี่เชื่อไหมบางทีผมก็จำเบอร์ยางไม่ได้เนาะก็ต้องดูนะต้องขออภัยนะตรงนี้ลูกค้าขานะเออพี่บอกว่าขายทุกวันจำไม่ได้หรอไม่ได้ลูกค้านะคะพี่ว่าสมองเท่าเม็ดถั่วเขียวจะจำอะไรได้หมดลูกค้า <laughs> เนาะเออนะคะพี่พี่อ่ะชุดนี้หมื่นห้าพี่มาเอาไปเลยลูกค้ารวมเทิร์นเก่าเนาะเปลี่ยนยางรอบนี้เป็นไงถ้าเกิดว่าจะได้อัปเกรดเป็นล้อรุ่นใหม่ด้วยลูกค้าสวยนะตัวนี้ใส่กับรถสีไหนก็สวยพี่ๆดูดีเขามีกิมมิกนะตอนนี้ Xpander เนาะ Pajero ย่อส่วนนะคะกระทัดรัด สันทัดดีมากนะลูกค้าถ้าเป็น City ก็จะมีขอบสิบหกค่ะเดี๋ยวหนูไปรัวๆให้เลยนะคะ City ขอบสิบหกมีถ้าแจ๊สนี่ก็ใส่เป็นตัวนี้นะพี่ขอบสิบห้าตัวนี้ค่ะราคาถ้าเอาแม็กเก่ามา turn นะไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นเท่าไหร่ครับน้อง เก้าพัน ค่ะ เก้าพัน พี่เนาะตัวนี้นะคะเอาแม็กเก่าของลูกค้ามาแลกมา turn นะคะ City ตรงรุ่นแจ๊สก็คือใส่ได้เลยตัวนี้จะเป็นล้อ Honda City นะพี่นะถ้าเป็นแจ๊สใส่สิบหกมันจะติดนิดนึงสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหกพร้อมกระทะเหล็กโตโยต้า พร้อมลูกค้าหนูมีแต่เป็นพร้อมแม็กอะพี่ มีแต่พร้อมแม็กคุณพี่สมเด็จนะคะ คุณพี่สมเด็จนี่เลยนี่ หมื่นห้าห้าร้อยลูกค้าหมื่นห้าห้าร้อยลูกค้าได้พร้อมแม็กนะเนี่ยลูกค้าพี่ขา นะคะตัวนี้ยางคู่ตัว Dunlop ค่ะสัปดาห์เป็นไงลูกค้าใหม่มากนะสองหกสองหกสองสี่นะคะสองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหกนะคะตัวนี้ ถ้าเป็น กระทะเหล็กไม่มีลูกค้ากระทะเหล็กมันจะเป็นขอบสิบห้าลูกค้าถ้าเป็นขอบสิบหกมันจะเป็นแม็กพร้อมยางพี่ๆนะคะมันจะเป็นแม็กพร้อมยางหมื่นห้าห้าร้อยลูกค้าเอาของเก่าของเดิมหัก turn เป็นส่วนลดได้ด้วยลูกค้าได้เป็นแม็กนี่เลยนี่เป็นอลูมิเนียมนี่ไปใช้นะคะแข็งแรงทนทานรักษาง่ายนะลูกค้าถ้าเป็นเฉพาะยางมีไหมมีลูกค้ามียางใหม่เนี่ยราคาดีด้วยยางใหม่ Bridgestone อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะส่วนซีรีส์เจ็ดสิบก็มีราคาเท่ากันค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยางใหม่ Bridgestone Duravit ค่ะเท่ากันเลยราคาเท่ากันนะทั้งซีรีส์หกสิบห้าและเจ็ดสิบค่ะพี่ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ หรือเจ้าแม็กพร้อมยางก็คุ้มลูกค้าเอาแม็กพร้อมยางเลยคุ้มกว่านะลูกค้าเอาของเก่ามา turn อะพอๆกับเปลี่ยนยางสี่สี่เส้นอืมลูกค้าก็ลองดู ว่า จะเอาเป็นแม็กพร้อมยางดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วพี่ๆค่ะ ยางขอบสิบแปดเรายังมีเหมือนเดิมลูกค้าสรุปว่าวันนี้เป็นไงพี่ได้เลิกงานไวไหม <laughs> เลิกงานเวลาเดิมนะคะ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดนะตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ค่ะมีสินค้าหลายชุดนะเออนี่ไม่ต้องจองถ้าเป็นยางใหม่พี่ไม่ต้องจองเลย walk in มาได้เลยค่ะมี standby ของ พร้อมพร้อมให้บริการถ้าเกิดว่าเป็นล้อและยางป้ายแดงบางตัวบางรุ่นเนาะมันมีชุดเดียวลูกค้าก็โอนจอง สักนิดนึงนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะเก็บของไว้ให้นะคะหลักฐานการจองก็จะมีนะคะเดี๋ยวเขา แปะป้ายถ่ายรูปส่งสินค้านะคะสัปดาห์คือตรงแน่นอนจากที่ลูกค้าโอนจองนะคะเพราะว่าเขาต้องแจ้งรายละเอียดลูกค้าก่อนอ่ะโยโกฮาม่าขอบสิบแปดนะมีค่ะอันนี้ลูกค้าก็นัดไว้ เอาแต่แม็กขอบสิบแปด ขายบอกครับรุ่นไหนพี่อีซูหรือหรือว่าโตโยต้านะคะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แกะแยกยางแยกแม็กขายเอ้ยไม่ได้แยกแม็กขายลูกค้านะคะ อืม เพราะว่าอย่างลูกค้าต่างจังหวัดสั่งแม็กอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่มีกล่องส่งลูกค้า ไม่มีกล่องแพ็ค นะคะ ประมาณนั้นเลยลูกค้าสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดโยโกฮาม่ายางใหม่ยางใหม่จีโรนด้านะคะ จี เก้าสี่ รุ่นนี้ จี เก้าสี่ เป็นสเปคเดียวกับที่ติดมากับปาเจโร่รุ่นใหม่โฉมยี่สิบห้าเลยนะคะ สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองลูกค้านะแล้วก็มีสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบ สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ อัปเดตหน่อย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ ที หมดลูกค้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเนาะมีของเข้าหนูจะรีบอัปเดตแต่มันหมดลูกค้าตอนนี้สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด Bridgestone ที่เป็น เอ ที ค่ะพี่นะคะหมดนะตอนนี้มีแต่ เอช ที มีแต่ High Terrain สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลูกค้าค่ะยางล็อกโคมีแน่นหนาเหมือนเดิมยางล็อกโค หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็กซ์ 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 นี้นะคะไปเดากันเอาโยโกฮาม่าสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดก็มีสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถ้าเกิดว่า ทำไมน้องพูดเร็วเลยพี่ฟังไม่ทันลูกค้าสนใจเบอร์ไหนก็ทักหาแอดได้เลยนะคะแจ้งยางเบอร์นะคะแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรก็สอบถามราคาได้โอเคอะพี่เขาน่าจะ <laughs> ปิดร้านแล้วนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะเราเจอกันอีกทีคือวันพฤหัสนะลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าน้องตอบช้าต้องยังไงก็ขออภัยเพราะว่าพรุ่งพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะเดี๋ยวจะกลับมาตอบวันพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะพี่นะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมค่ะ